สวัสดีครับ พบกับ Prommin D.I.Y แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจานเอ็นตัดหญ้ากันนะครับ นี่นะครับเป็นอันนี้เลยนะครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ก็จะมีเป็นตัวนี้ครับ เป็นเหมือน อะไรผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นน็อตนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใช้กับเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นเอ็นตัดหญ้านะครับ ผมจะมาลองพิสูจน์ให้ทุกคนดูแล้วว่ามันจะสามารถตัดหญ้าขาดหรือไม่ เดี๋ยวจะลองกับหญ้าหลายๆชนิดให้ดูนะครับว่าต้นขนาดเท่าไหร่ตัดขาดบ้างนะครับ ก็ รอรับชมกันได้เลยนะครับ ก็ไปดูวิธีการใส่เลยนะครับ มาดูวิธีการถอดใบกันเลยนะครับ ให้หมุนผมจำไม่ได้นะครับว่าหมุนไปฝั่งไหนนะครับ เดี๋ยวเอาผ้ามาลอง <laughs> เดี๋ยวบาดมือกันเลยนะครับ ก็ ขันน็อตออกครับ <laughs> เนี่ยครับขันออกเลยน็อต ขันไปฝั่งไหนเนาะ นี่ครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับน็อตน็อตตัวนี้นะครับ ตามเข็มนาฬิกา นี่ออกมาแล้ว นี่นะครับก็จะมีพวกนี้ ออกมา ต่อไปเราไปเอาเอ็นเรามาเลยครับ นี่นะครับเราก็สวมไปนะครับ แล้วก็เอาแหวนแหวนบนนะครับ เข้าไปปิดไว้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็เอาตัวที่มันแถมมาให้นะครับ ครอบลงไปฟึบ แล้วก็น็อตของที่มันแถมมานะครับ ก็ขันไปเลย ขันไปเลยนะครับ ขันให้ ให้แน่นนะครับ พวกนี้ก็ พวกนี้ก็ควรใช้ปลอดภัยไว้ก่อนนะ เพราะว่าอันตรายนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือพวกนี้ นี่นะครับ จากที่เราได้ใส่ใบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะไปลองตัดดูกันเลยครับ นี่นะครับ เครื่องรุ่นที่ผมใช้ ผมก็จะใช้เป็นมาคิต้านะครับ มาเริ่มดูวิธีการตัดกันเลยนะครับ ทีนี้เป็นมาคิต้าตัวสี่จังหวะนะครับ ก็ เริ่มตัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าก่อนนะครับ ติดอยู่แล้ว
ใบข้าว ลายมันช้ำ
ก็โอเคนะครับ ตัดข้าวก็เป็นเรื่องที่สบายมากนะครับ ต่อไปจะไปลองตัด พวกหญ้าต้นใหญ่ๆดูนะครับ มาลองดูกับหญ้าต้นนี้ดูกันนะ ผมจะใช้เวอร์เนียวัดนะว่าขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมันขนาดเท่าไหร่ ดูกันเลย ประมาณเก้ามิลนะเมื่อกี้ประมาณเก้ามิล ลองตัดดูกันเลยนะครับ มาเริ่มตัดกันเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ต้นในขนาด อยู่ที่ประมาณ เก้ามิลนะครับ ก็ตัดขาดนะครับ ก็ อันนี้เป็นเอ็นชนิดกลมนะครับ เส้นกลมนะตัวนี้ ก็ตัดขาดนะครับ ก็ประมาณสามมิลนะครับเอ็นตัวนี้ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับสำหรับใครที่มองหา ตัวเลือกใหม่นะครับ นอกจากใบตัดหญ้านะครับ ก็ลองเป็นเอ็นดูก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ